สวัสดีค่ะ วันนี้ Storyland จะพาเราทุกคนย้อนกลับไปในอดีต ครั้นเมื่อพระแก้วมรกตถูกค้นพบ แล้วถูกย้ายสถานที่เก็บเรื่อยมา จนกระทั่งมาประดิษฐานที่วัดพระแก้ว จังหวัดกรุงเทพมหานคร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สามารถรับฟังได้ในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่น หากชอบช่องของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ ประวัติพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตนั้น มีตำนานที่ควรเชื่อถือได้ นั่นก็คือ ถูกค้นพบครั้งแรกที่วัดป่าเยียะ ในปัจจุบันคือวัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย โดยถูกค้นพบในปีพุทธศักราช 1977 โดยพระแก้วมรกตถูกซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ขนาดใหญ่ ครั้นเมื่อเจดีย์องค์นั้นถูกฟ้าผ่าจนยอดหักลงมา ก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งได้ค้นพบพระพุทธรูปปิดทองซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ปูนที่ถูกฟ้าผ่า พระคิดแต่เพียงว่าเป็นแค่พระพุทธรูปที่สร้างจากหินธรรมดาทั่วไป จึงได้นำพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ภายในวิหาร เรียงรายคู่กับพระพุทธรูปองค์อื่นๆ จนกระทั่ง 2-3 เดือนต่อมา ปูนที่ฉาบบริเวณปลายพระนาสิกหรือจมูกของพระแก้วมรกตหลุดออกมา เจ้าอาวาสจึงสังเกตเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วภายในเป็นพระพุทธรูปซึ่งแกะสลักจากหินสีเขียวงดงาม ดังนั้นเจ้าอาวาสจึงกระเทาะปูนทั้งหมดที่ฉาบทับอยู่ จึงเป็นที่ปรากฏต่อทุกสายตาว่า แท้ที่จริง พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากหยกเขียวบริสุทธิ์เพียงชิ้นเดียวทั้งองค์ ขนาดหน้าตักกว้าง 48 เซนติเมตร ความสูงจากฐานถึงพระเศียร 66 เซนติเมตร พระแก้วมรกตถูกสร้างมาโดยใครและเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่การถูกซ่อนไว้ในปูนและพระเจดีย์อีกทีหนึ่ง คาดเดากันว่าน่าจะเป็นเพราะว่าในพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่าศาสนาพุทธจะมีอายุอยู่เพียง 5,000 ปี ดังนั้นหลังจากหมดยุคนี้ไปแล้ว การค้นพบพระแก้วมรกตในอนาคตจะทำให้ศาสนารุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้ง แล้วทำไมถึงได้เรียกพระพุทธรูปนี้ว่าพระแก้วมรกต หลายๆคนสันนิษฐานว่าคนท้องถิ่นในสมัยนั้น เมื่อเห็นว่าเป็นหินสีเขียว จึงสันนิษฐานกันว่าเป็นมรกตนั่นเอง หลังจากการค้นพบเรื่องราวของพระแก้วมรกตก็ถูกคนเผยแพร่ออกอย่างกว้างขวาง ทำให้ชาวบ้านและผู้คนมากมายอยากเข้าไปกราบไหว้สักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็นสิริมงคล จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 1979 เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ในขณะนั้น นั่นก็คือพระเจ้าสามฝั่งแกน ได้จัดขบวนช้างไปอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเชียงรายเพื่อมายังเมืองเชียงใหม่ แต่ระหว่างทางช้างที่อัญเชิญเกิดตระหนกตกใจวิ่งไปยังเมืองลำปาง ไม่ยอมมายังเมืองเชียงใหม่ พระเจ้าสามฝั่งแกนส่งช้างตัวใหม่ไป แต่ผลกลับเป็นเช่นเดิม นั่นก็คือช้างที่อัญเชิญจะเดินไปทางลำปางอย่างเดียว พระเจ้าสามฝั่งแกน ผู้เชื่อเรื่องพลังเหนือธรรมชาติ จึงทรงคิดว่าพระแก้วมรกตคงมีความประสงค์ที่จะอยู่เมืองลำปาง และเมืองลำปางก็ไม่ห่างจากเมืองเชียงใหม่มากนัก จึงให้พระแก้วมรกตประดิษฐานที่เมืองลำปาง โดยชาวลำปางต่างบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดพระแก้วขึ้น ในปัจจุบันคือวัดพระแก้วดอนเต้า พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่ลำปางเป็นเวลากว่า 32 ปี จนถึงปีพุทธศักราช 2011 เจ้าเมืองเชียงใหม่ พระองค์ใหม่ก็คือพระเจ้าติโลกราช พระโอรสลำดับที่ 6 ของพระเจ้าสามฝั่งแกน เมื่อขึ้นครองเมืองแล้ว จึงมีความประสงค์ที่จะอัญเชิญพระแก้วมรกตให้มาอยู่ที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง จึงส่งขบวนช้างไปอัญเชิญพระแก้วมรกตเพื่อมายังเมืองเชียงใหม่อีกครั้ง และในครั้งนี้พระแก้วมรกตย้ายมาประดิษฐานไว้ที่ซุ้มด้านตะวันออกของพระเจดีย์ภายในวัดเจดีย์หลวงในเมืองเชียงใหม่ แต่นานๆทีจะอัญเชิญออกมาให้ประชาชนกราบไหว้สักการะ พระแก้วมรกตได้ประดิษฐานอยู่ที่เชียงใหม่นานถึง 84 ปี ต่อมาในสมัยของพระเมืองเกตเกล้า เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ มีธิดาอยู่องค์หนึ่ง ชื่อพระนางยอดคำทิพย์ ประสูติแต่พระนางจิรประภาเทวี พระอัครมเหสี ได้ส่งธิดาของพระองค์ไปสมรสกับเจ้าเมืองหลวงพระบาง คือพระเจ้าโพธิสารราช ซึ่งต่อมาเจ้าเมืองหลวงพระบาง และนางยอดคำ มีบุตรชายชื่อเจ้าเชษฐ์วังโส หรือพระชัยเชษฐ์ดังนั้นหากนับญาติกันแล้ว เจ้าเมืองเชียงใหม่ หรือพระเมืองเกตเกล้า คือพระเจ้าตาของพระชัยเชษฐ์ ต่อมาพระเจ้าเมืองเชียงใหม่เสด็จสวรรคต และไม่มีทายาทสืบทอด พระเจ้าโพธิสาราชได้เสนอให้พระราชโอรส คือเจ้าเชษฐวันโส หรือพระชัยเชษฐ์ ซึ่งมีเจ้านางยอดคำทิพย์ เชื้อพระวงศ์เชียงใหม่เป็นพระมารดา ขึ้นเป็นกษัตริย์ทางเชียงใหม่ตอบตกลง เจ้าเชษฐวันโส จึงไปครองเมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 2090 ซึ่งในขณะนั้น เจ้าเชษฐวังโส พระชัยเชษฐ์ มีพระชนเพียง 15 พรรษา และเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ต่อจากพระเจ้าตา เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐ์ครองเมืองเชียงใหม่ได้ไม่นาน พระบิดาของพระองค์หรือพญาโพธิสาราชที่ครองเมืองหลวงพระบาง ก็เสด็จสวรรคตลง ท่านจึงเดินทางกลับไปที่หลวงพระบาง พร้อมนำพระแก้วมรกตและพระแทรกคำกลับไปด้วย เพราะอยากให้พระประยุรญาติของพระองค์ และประชาชนที่หลวงพระบาง จะได้มีโอกาสสักการะบูชาพระแก้วมรกตและพระแทรกคำ แต่การไปครั้งนี้กลับกลายเป็นว่าท่านไม่กลับมาเชียงใหม่อีกเลย ซึ่งพระเจ้าชัยเชษฐ์ได้นำพระแก้วมรกตและพระแทรกคำไปจากเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 2095 พระแก้วมรกตและพระแทรกคำประดิษฐานณหลวงพระบางเป็นเวลา 12 ปี คือปีพุทธศักราช 2095 ถึงปีพุทธศักราช 2107 แล้วในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง กองทัพพม่าของพระเจ้าบุเรงนองที่มีความแข็งแกร่งและได้ขยายอำนาจออกไปเป็นอย่างมาก รบที่ไหนชนะทุกที่ พระเจ้าชัยเชษฐ์จึงคิดว่าเมืองหลวงพระบางนั้นอยู่ใกล้พม่าเกินไป จึงตัดสินใจย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมายังเมืองเวียงจันทร์ และได้อัญเชิญพระแก้วมรกต พระแทรกคำ และพระบางมาประดิษฐานที่นครเวียงจันทร์ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายสิบปี และจากหลายสิบปีเป็น 215 ปี ที่พระแก้วมรกตประดิษฐานที่นครเวียงจันทร์ คือตั้งแต่พุทธศักราช 2107 จนถึงพุทธศักราช 2322 ซึ่งถ้านับเวลาที่พระแก้วมรกตอยู่ในประเทศลาวรวมกัน นั่นก็คือ 227 ปี ถ้านับจากช่วงอายุคนแล้วก็ประมาณ 3 ช่วงอายุคน และด้วยเหตุนี้เองที่คนส่วนใหญ่คิดว่าพระแก้วมรกตนั้นมาจากประเทศลาว ย้อนกลับมายังประเทศไทยในช่วงอยุธยาประมาณพุทธศักราช 2310 พม่าได้ทำการบุกกรุงศรีอยุธยา มีทหารหนุ่มชื่อตากสินนำกำลังบุกฝ่ากองทัพพม่าออกมา พร้อมทหารคู่ใจของพระองค์ พระนามว่าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งรบเก่งมากและอายุยังน้อย หลังจากพระเจ้าตากสินมหาราชได้เอาชนะกองทัพพม่าและกอบกู้ประเทศได้ แต่ตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาพังหมดสิ้นแล้ว ท่านจึงตัดสินใจย้ายมาสร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่ ชื่อกรุงธนบุรี โดยมีพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นผู้นำทหาร ในปีพุทธศักราช 2321 พระยามหากษัตริย์ศึกได้ไปรบที่เวียงจันทร์จนได้ชัยชนะ และได้นำพระแก้วมรกตและพระบางกลับมายังประเทศไทย พระเจ้าตากสินโปรดให้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางขึ้นประดิษฐานไว้ในมณฑปซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถเก่าและพระวิหารเก่าหน้าพระปราง ซึ่งก็คือวัดอรุณในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ในระยะกึ่งกลางพอดี จวบจนกระทั่งพระเจ้าตากสินเสด็จสวรรคต ต่อมาเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงเสด็จขึ้นครองราชย์แทน และปราบดาภิเษกเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ในเวลานั้นพระเจ้าเวียงจันทร์ซึ่งเป็นประเทศราชได้มาถวายเครื่องราชบรรณาการ และได้กราบบังคมทูลขอพระบางกลับไปยังเวียงจันทร์อีกด้วย พระองค์จึงได้พระราชทานพระบางคืนไปไว้นครเวียงจันทร์ตามประสงค์ และในส่วนของพระแทรกคำนั้นในปีพุทธศักราช 2469 พญาบดินทรเดชา หรือสิงห์ สิงหเสนี ยกทัพขึ้นไปปราบเจ้าอนุวงศ์แห่งอาณาจักรล้านช้าง หรือนครเวียงจันทร์ จึงอัญเชิญพระแทรกคำกลับมาถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานแก่พระยาราชมนตรีบริรักษ์ หรือผู้ให้เป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดคฤหบดี พระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เชิงสะพานพระราม 8 ในปัจจุบัน ซึ่งท่านเป็นผู้สร้าง หลังจากนั้นในหลวงในรัชกาลที่ 1 ได้ทรงย้ายราชธานีใหม่มาอยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งก็คือวัดพระแก้ว และพระบรมมหาราชวังในปัจจุบัน หรือฝั่งตรงข้ามกรุงธนบุรี และทรงเปลี่ยนชื่อราชธานีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของพระแก้วมรกต ซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า พระพุทธมหามณีรัตนประติมากร โดยเปลี่ยนจากราชธานี เป็นกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งมีความหมายว่า นครอันกว้างใหญ่ดุจเทพนคร เป็นที่สถิตของพระแก้วมรกต เป็นนครที่ไม่มีใครรบชนะได้ มีความงดงามอันมั่นคงและเจริญยิ่ง เป็นเมืองหลวงที่บริบูรณ์ด้วยแก้วเก้าประการ น่ารื่นรมย์ยิ่ง มีพระราชนิเวศใหญ่โตมากมาย เป็นวิมานเทพที่ประทับของพระราชาผู้อวตารลงมา ซึ่งท้าวสักกเทวราช พระราชทานให้พระวิษณุกรรมลงมาเนรมิตไว้ และพระแก้วมรกตก็ได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วมรกตมาจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพระแก้วมรกต เป็นอย่างไรบ้างคะ ทางเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ต้องการทราบว่าพระแก้วมรกตนั้นมีที่มาอย่างไร ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า